และคำว่ายาวครับอ่ะ
เชี่ยครับเชี่ยเชี่ยครับเชี่ยครับ
โอเคคำสั้นๆคือเฮียเนาะ และคำยาวๆสักประโยคสัก1 นาทีเงี้ยจะพูดถึงคอหอยังไง
ใช้คำว่าอะไรดีมันมีความตลก ทางด้านหลักการใช้ตรรกะหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่คุณเรียกร้องให้สังคมทำทุกเรื่องให้สังคมต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นอุดมการณ์มากมายขนตำรามาเยอะแยะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เวลาที่พวกคุณทำกันในห้องเนี่ยมันปฏิบัติในคนละเรื่องกับแนวทางสิ่งที่คุณเรียกร้องผมก็เลยฟังว่ามันค่อนข้างตลกค่อนข้างเยอะ เอาประมาณนี้แล้วกัน
1 นาทีและประโยคสั้นๆเนี่ยมีพี่ปอเขาขออีกทีนึงครับประโยคสั้นๆกับชาวคอหอเนี่ยคืออะไรครับ อีกรอบหนึ่ง
เชี่ยครับเชี่ย
<laughs> โอเค
เชี่ย
เออเออเออก็